ต่อไปนะครับผมเป็นเรื่องของในส่วนของ Option นะครับผมซึ่งในส่วน Option เนี่ยจะเป็นการตั้งค่าทุกอย่างนะครับผมการไม่ว่าจะเป็นการจำกัดสิทธิ์การใช้งานนะฮะการอ้างอิงระบบเอ่อปุ่มแท็บขายด่วนนะครับผมรวมไปถึงการตั้งค่าการขายนะครับผม รวม ตั้งค่าองค์กร ตั้งค่าอุปกรณ์เครื่องพิมพ์หรือว่า Kitchen Monitor นะครับผม Gift Card ก็อยู่ในส่วนตรงนี้เหมือนกันนะฮะเราลองไปดูอย่างแรกกันก่อนก็คือในเรื่องของการจัดการสิทธิข้อมูล นะครับผมแล้วก็ผู้ใช้งานนะครับผมในสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยอย่างที่เคยอธิบายไปในหลาย ๆ หลาย ๆ หลาย ๆ แท็บแล้วเนี่ยว่า ใช้สำหรับในการตั้งสิทธิ์การใช้งานของพนักงานของร้านเรานะครับผมว่าใครทำหน้าที่อะไรแล้วก็มีสิทธิ์การใช้งาน เป็นแบบไหนนะฮะอย่างเช่นตอนนี้ก็คือ พนักงานที่อยู่ใน ในสิทธิ์ที่ชื่อ Table เนี่ยสามารถสั่งอาหารได้นะครับผมแต่ว่าไม่สามารถดูรายการสินค้าที่อยู่ในร้านเราได้ หรือว่าไม่สามารถดูสมาชิกได้นะครับผมตั้งค่า option ไม่ได้นะครับผมก็คือ ง่ายๆ คือทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากขายนะครับผมหรือแม้กระทั่ง ลองลองไปดูแคชเชียร์เห็นไหมครับผมแคชเชียร์ก็จะมีสิทธิ์เพิ่มขึ้นมาก็คือสามารถที่จะสั่งอาหารได้นะครับผมแล้วก็เพิ่มสินค้าเพิ่มรายการได้ในหมวดของ Inventory นะครับผม Option ได้แล้วก็ ไปที่ในส่วนของ Sale หรือว่า Report ได้เหมือนกันนะครับผมก็คือสามารถทำการเก็บเงินได้นะครับผม แต่ว่าอย่างอย่างอย่างถ้าเป็น Table เนี่ยเขาจะไม่สามารถที่จะเก็บเงินได้ คือไม่สามารถที่จะทำการชำระเงินหรือว่ารับชำระเงินได้นะฮะอันนี้คือคือสิทธิ์ในส่วนของแต่ละคนที่เราถูกจากที่เราจำกัดที่เราตั้งขึ้นมานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานจัดการผู้ใช้งานระบบนี่ก็จะเป็นการเพิ่มพนักงานนะครับผมพนักงานแต่ละคนจะต้องมี password ที่ไม่เหมือนกันนะครับผมเวลาเราต้องการเพิ่มข้อมูลเนี่ยเราก็ทำการกดคำว่าเพิ่มข้อมูลนะฮะแล้วก็ตั้งชื่อพนักงานขึ้นมานะครับผม password อย่างเช่นตัวนี้ผมตั้งให้เป็น เก้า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  นะครับผมยืนยัน password ก็จะเป็น เก้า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  อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ทำการบันทึกดู นะครับผมอันนี้เราทีนี้ คนที่ชื่อ test เนี่ยมีสิทธิ์เป็น table เดี๋ยวผมจะลองเข้าให้ดูนะครับผม ผมจะลองออกจากระบบดูก่อน นะครับ แล้วก็ลองกดใส่ password ก็คือ เก้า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  นะฮะตอนนี้ก็คือเข้ามาในสิทธิ์ของคนที่ชื่อ test แล้วนะครับผมก็คือทำอะไรไม่ได้นอกจากขายได้อย่างเดียวนะฮะไม่สามารถที่จะดู report ได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะดู สินค้าจำนวนคงเหลือ หรือว่าวัตถุดิบอะไรทุกอย่างได้นะฮะขายได้อย่างเดียวนะฮะทีนี้ถ้าต้องการออกจากระบบแล้วก็กลับเข้าไปสู่ในหน้าของแอดมินเนี่ยเราก็ทำการกดที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ password ของแอดมินเข้าไป นะฮะก็จะกลายเป็นคนใช้งานหน้าตอนนี้ก็คือ administrator นะครับผม ในส่วนของการจัดการ สิทธิ์การใช้งานรวมไปถึงผู้ใช้งานระบบก็คงจะมีเท่านี้นะครับผมแล้วก็ต่อไปนะฮะเป็นเรื่องของข้อมูลอ้างอิงระบบนะครับผมซึ่งตัวเนี้ย ไม่ว่าจะเป็น คำนำหน้านายนางนางสาวหากมีอะไรเพิ่มเติมหรือต้องการลบอะไรเนี่ยก็สามารถทำได้ในส่วนของหน้าตรงนี้นะครับ ประเภทลูกค้านี่ก็เคยเอ่ยไปถึงแล้วนะฮะก็คือในเรื่องของประเภทลูกค้าที่อยู่ในหมวดของ customer รวมไปถึงกลุ่มลูกค้ากลุ่มสินค้านะฮะที่มีอาหารแล้วก็เครื่องดื่มมีอะไรบ้างนะฮะ หน่วยนับแล้วก็หน่วยนับวัตถุดิบนะครับผม พนักงานบัสบอยธนาคารบัตรเครดิตนะครับผม เอ่อเครื่องรูดเงินเครื่องรูดบัตรนะครับผมแล้วก็ธนาคาร นะฮะสกุลเงินตั้งค่าเงินตั้งค่าหมายเหตุนะครับผมเผ็ดไม่เผ็ดเจไม่เจไอ้พวกนี้เนี่ยตั้งค่าหมายเหตุเนี่ยมันจะไปแสดงใน หน้าของการขายนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองให้ดูอย่างเช่นตอนนี้ก็คือมีเจมีถ้วยมีไม้มีรถมีห่อนะฮะ เอ่อมันจะมาแสดงตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกัน อ่าตรงนี้ครับผมก็คือ J ใช่ไหมครับผมมี J มีถ้วยมีไม้มีรถมีห่อนะฮะก็คือ เอ่อไม่ต้องพิมพ์ว่าอย่างนั้นเถอะเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายนะครับผมใส่ห่อใส่ถ้วย นะครับผม ก็คือกดเพิ่มเพิ่มแล้วก็กดตกลงเห็นไหมครับผมอันนี้ก็คือในเรื่องของหมายเหตุ นะฮะ อ่านี่ผมกลับทีนี้กลับไปที่ option มาอีกรอบหนึ่งนะครับผม อันนี้คือเหตุผลในการลบการขายนะครับ การตั้งค่าแบบกลุ่มนะฮะแล้วก็เครื่องพิมพ์ระยะไกลนะครับผมเครื่องพิมพ์ระยะไกลนี่ เวลาเราจะพิมพ์หรือว่าเราจะเพิ่มเนี่ยเราต้องทำการเพิ่มชื่อเข้าไปนะครับผมซึ่งชื่อเนี่ยจะต้องตรงกับ ชื่อจริงๆของของตัวปรินเตอร์ที่อยู่ใน Device and Printer นะครับผมก็คือ ต้องให้มันตรงกันนะฮะต้องให้มันเหมือนกันเลยแล้วก็เลือกกระดาษนะครับแล้วก็ถึงทำการกดเพิ่มนะครับผมส่วนมากจะเป็นปรินเตอร์ในระบบ แลน มากกว่าครับผมเป็นระบบ network นะครับ ทีนี้ Tax Calculate นี่ก็คือจะภาษีนะฮะว่ากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ สำหรับ option ในส่วนของการจัดการข้อมูลสิทธิ์และผู้ใช้งาน แล้วก็ข้อมูลอ้างอิงระบบเนี่ยก็คงมีเท่านี้นะฮะ ส่วนมากก็ต้องลองตั้งดูแล้วก็ลองใช้ดูไม่มีอะไรยุ่งยากมากมายนะครับผม